โครงการการพัฒนาผลิตภัณฑ์สารสกัดจากพืชสมุนไพรในการกำจัดเชื้อไฟทอปธอร่าในทุเรียนหมอนทองครับได้รับการสนับสนุนการวิจัยในปี 2564 คือแรกเริ่มเดิมทีก็คือว่าในปี 2564 เนี่ยมูลค่าการส่งออกทุเรียนก็เริ่มไต่บันไดสูงขึ้นมาเรื่อยๆ เกษตรกรก็ยังเจอปัญหาเรื่องของการตายยกแปลงของทุเรียน ประกอบกับได้ทำวิจัยเรื่องพืชพริกไทยในประเทศไทย พืชสกุลพริกไทยในประเทศไทยก็เลยทำทดสอบเบื้องต้นก่อนที่จะขอทุน ก็พบว่ามีหลายตัวมีฤทธิ์น่าสนใจนะครับ ก็เลยได้คุยกับอาจารย์ทางด้านของมอเกษตรนะครับ ก็จะมีอาจารย์ธีรชาติที่เคมี อาจารย์ปริศนาที่จุลชีวะนะครับ อาจารย์อุดมศักดิ์ที่โรคพืช ร่วมกับลาดกระบังก็คืออาจารย์พรประภานะครับ แล้วก็นักวิจัยของสถาบันวิจัยพืชสวนกรมวิชาการเกษตร และก็อาจารย์พืชไร่ที่คณะเกษตรบางเขนเนี่ยนะครับ ก็ทำวิจัยร่วมกันจากปี 64 เนี่ยมูลค่าการส่งออกของทุเรียนไปจีนเนี่ยค่อนข้างไต่เป็นบันไดที่มีความชันสูงมาก และไทยก็ยังเป็นประเทศแรกที่มีมูลค่าการส่งออกสูงที่สุดในเอเชีย แล้วก็ส่งไปจีนเป็นหลักนะครับ ตลาดของบ้านเราก็คือจีน ข้อมูลที่ record ไว้ตอนนั้นที่ปี 63 ถึง 68 เนี่ยเพิ่มจาก 600,000 กว่าตันเป็นล้านกว่าตันนะครับ ซึ่งเป็นมูลค่าที่สูงมาก และปัจจุบันก็พบว่าตลาดจีนก็ยังมีความต้องการสูงแต่ปัญหาหลักๆของเราก็คือว่าการตายยกแปลงของทุเรียนจากการทำลายของเชื้อหลายๆตัว แต่ตัวหลักๆก็คือไฟทอปธอร่าซึ่งแหล่งปลูกทุเรียนหลักๆก็คือภาคตะวันออกกับภาคใต้ แล้วถ้าดูพื้นที่เนี่ยทางภาคใต้จะมีพื้นที่การปลูกที่มากกว่าตะวันออกแต่การจัดการทางภาคตะวันออกจะดีกว่าภาคใต้หน่อย ประกอบกับอากาศอะไรหลายๆอย่างทำให้โรคไฟทอปธอร่าในภาคตะวันออกเนี่ยจะได้รับผลกระทบน้อยกว่าภาคใต้นะครับเพราะภาคใต้ความชื้นมันสูง เราก็ได้ลงแปลงสำรวจดูวิธีการการจัดการต่างๆว่าเขามีวิธีการเริ่มตั้งแต่กระบวนการดูแลขนส่งอะไรยังไงนะครับจนกว่าจะมีการส่งออกแล้วก็ได้ดูการตายยกแปลงของทุเรียนเนี่ยเขาจะเริ่มตายตั้งแต่ส่วนโคนไล่ไปถึงลำต้นกิ่งแล้วก็แพร่ไปที่ต้นต่างๆจนหมดสมมติว่ามี10ไร่ก็ตายทั้ง10มีทั้งร้อยก็ตายทั้งร้อยทีนี้เกษตรกรก็จะแก้ปัญหาด้วยการปลูกใหม่ก็คือต้นไหนตายก็จัดการตามวิธีการอารักขาพืชก็คือขุดเผาแล้วก็ปลูกใหม่ก็หมุนเวียนไปอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็จะเป็นปัญหาหลักปัญหาใหญ่และมูลค่าการเสียหายค่อนข้างสูงมีบางส่วนก็จะรักษาด้วยการรักษาแผลโดยการขูดโดยการตัดโดยการทายาอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งบางต้นก็ถ้าช่วยทันก็ทันแต่ว่าประสิทธิผลก็จะลดลงแทนที่จะได้ผลิตผลเต็มที่ก็จะเหลือแค่ครึ่งหนึ่งเพราะจะมีแค่บางส่วนที่เจริญเติบโตต่อไปได้และให้ลูกให้ผลก็คือให้ผลไม่เต็มที่ว่าอย่างนั้นในกรณีที่ถ้าสมมุติว่าไฟทอปธอร่ามันลงที่ผลเนี่ยมันจะไปแสดงตัว บ่อยครั้งมันจะแสดงตัวตอนกระบวนการขนส่งคือมันจะไปเน่าที่ปลายทางแต่ต้นทางดูเหมือนว่าดูดีบางส่วนนะครับแต่บางส่วนก็จะแสดงตัวออกมาเลยว่าก็เน่าตั้งแต่ต้นทางนะครับอันนั้นเขาก็มีการคัดทิ้งแต่ถ้ากรณีที่ไปเน่าปลายทางเนี่ยจะเป็นปัญหาใหญ่ปัญหาหลักในการส่งออกบ้านเราเลยเพราะฉะนั้นสรุปแล้วก็คือทั้งต้นทั้งผลเนี่ยจะได้รับผลกระทบหมดเลยส่วนเชื้อที่หลักก็คือไฟทอปธอร่าเนี่ยแหละครับตัวหลักซึ่งสามารถจะทำลายพืชได้ในระยะทั้งเป็นสปอร์และก็เป็นเส้นใยในเกษตรกรก็จะพูดกันว่าเรียนจบแล้วก็คือเรียนเขาตายยกแปลงแล้วเขาจะพูดว่าเรียนจบแล้วทีนี้วัตถุประสงค์ก็คือเราศึกษากลไกการออกฤทธิ์ของส่วนสกัด5ชนิดนะครับศึกษาจากนั้นเราก็เอาส่วนสกัดทั้งหมดเนี่ยมาศึกษาเพื่อให้ได้สารบริสุทธิ์ในห้องทดลองรวมทั้งการออกฤทธิ์รวมทั้งการประยุกต์ใช้หลังจากการเก็บเกี่ยวนะครับและสุดท้ายเราก็จะได้สูตรทางเคมีสูตรของสารบริสุทธิ์ pure compound ที่มีฤทธิ์ต่อเชื้อไฟทอปธอร่านะครับเพื่อว่าจะได้เป็นใช้ในกระบวนการการผลิตต่อไปในกระบวนการการทำงานของเราเราเริ่มจากรวบรวมวัตถุดิบตามหลักอนุกรมวิธานเพื่อก็คือหาวัตถุดิบที่มีปริมาณเพียงพอนะครับตัวระบุชนิดเพื่อเป็นการว่าทุกครั้งเราจะใช้พืชจากแหล่งนี้ชนิดนี้นะครับทำสกัดหยาบผ่านกระบวนการทางเคมีซึ่งขั้นตอนนี้พอได้สารสกัดหยาบปั๊บเราก็ไปทดสอบฤทธิ์ในห้องปฏิบัติการจากนั้นเราเลือกตัวสารสกัดหยาบที่มีฤทธิ์มาแยกเป็นส่วนสกัดแล้วก็เอาส่วนสกัดไปทดสอบฤทธิ์แล้วก็แยกจนได้สารบริสุทธิ์แล้วก็เอาสารบริสุทธิ์ไปทดสอบฤทธิ์พอสุดท้ายแล้วพอได้สารบริสุทธิ์ที่รู้ว่ามีฤทธิ์แล้วรู้สูตรโครงสร้างแล้วเราก็ไปทดสอบกับพืชในเรือนทดลองนะครับแล้วก็ศึกษากลไกการเข้าทำลายของเชื้อว่าเชื้อมันเข้าทำยังไงดูเหมือนว่าค่อนข้างเป็นงานใหญ่ซึ่งจากเวลา2ปีก็จะเหลือแค่1ปีครับแผนผังก็จะประมาณนี้ออกสำรวจเก็บตัวอย่างทำแห้งผ่านกระบวนการทางเคมีนะครับอันนี้ก็คือเป็นหลักๆของทางไฟโตเคมก็อย่างที่บอกว่าเราก็นำส่วนลำต้นและใบแยกเป็นลำต้นและใบนะครับหมักด้วยเฮกเซน7วันเอาไป evap ได้ crude หมักด้วยเอทิลอะซิเตต7วันแล้วก็เอทานอลตามลำดับอย่างละ7วันอย่างละ7วันนะครับเหมือนคล้ายๆกันลำทีละ solvent เพราะฉะนั้นตัวอย่างของเราเนี่ยพืชหนึ่งเราจะคูณ2แล้วก็คูณ3 solvent ค่อนข้างเป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างเยอะการทดลองนะครับเราก็ศึกษาสูตรอาหารที่เหมาะสมในการเลี้ยงเชื้อเนื่องจากว่าไฟทอปธอร่าตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องของการเลี้ยงเชื้อในห้องปฏิบัติการเราก็ต้องหาสูตรอาหารที่เหมาะสมในการเลี้ยงเชื้อไฟทอปธอร่านะครับและเชื้อไฟทอปธอร่าที่เรามุ่งประเด็นก็คือจะเป็นเชื้อที่ดื้อต่อเมตาเล็กซิลเราไม่ได้เอาไฟทอปธอร่าทั่วไปเราจะมุ่งที่เชื้อที่ดื้อยาเราทดสอบพืชทั้งหมด40ชนิดนะครับ3ตัวสกัดและแยกกัดลำต้นและก็ใบแยกทดสอบส่วนสกัดสารสกัดยาส่วนสกัดและพิสูจน์สูตรโครงสร้างทดสอบกับต้นกล้าในเรือนทดลองผลการศึกษานะครับเราพบว่าเราได้สูตรอาหารที่เหมาะสมที่จะเลี้ยงเชื้อไฟทอปธอร่าในห้องปฏิบัติการเนื่องจากว่าในอดีตเวลาเลี้ยงไฟทอปธอร่าเราจะใช้สูตรของน้ำมะเขือเทศยี่ห้อ VA ซึ่งตอนหลังผู้นำเข้ารายใหญ่ไม่นำเข้าน้ำมะเขือเทศชนิดนี้ทำให้ สูตรในการเลี้ยงเชื้อไฟทอปเทอร่าเป็นเรื่องต้องศึกษากันใหม่ซึ่งสุดท้ายแล้วเราก็พบว่าเราก็ได้สูตรบางตัวที่สามารถใช้ในเลี้ยงไฟทอปเทอร่าในห้องปฏิบัติการได้นะครับแล้วก็ได้เชื้อที่ทนทานเมตาเล็กซิล 4 isolate จากจังหวัดชุมพรและก็สุราษฎร์ไล่เก็บเกือบทุกอำเภอในจังหวัดชุมพรและสุราษฎร์แต่เราพบว่ามีอยู่ 4 isolate ที่ทนทานต่อเชื้อเมตาเล็กซิลนะครับแล้วเราก็ใช้เชื้อ 4 ตัวนี้ในการทดสอบในขั้นต่อไปนะเราก็จะได้รูปร่างหน้าตาของทั้ง4 isolate ว่าสปอร์เป็นยังไงเชื้อเส้นใยเป็นยังไงนะสุดท้ายเราได้4 isolate นะครับแล้วเราก็เอา4 isolate เนี่ยไปทดสอบการเกิดโรคว่าเกิดโรคจริงๆไหมเราก็พบว่ามันสามารถทำให้เกิดโรคในต้นกล้าทุเรียนในเรือนเพาะชำนะครับรวมทั้งเกิดโรคในผลทุเรียนด้วยแล้วก็เกิดโรคในห้องปฏิบัติการด้วยรวมทั้งก็จะมีวิธีการทดสอบทั้งผลที่ผิวแล้วก็เนื้อด้วยต่างๆทีนี้จากสมุนไพรสะค้าน 40 ชนิดที่เราใช้ในการสะค้านกับพริกไทยเป็นสกุลเดียวกันนะครับที่เราใช้ในการทดลองเราพบว่ามี 6 ชนิดที่มีฤทธิ์สูงในการยับยั้งทั้งสปอร์และก็เส้นใยจากในห้องปฏิบัติการเราก็เลยคัดเลือกมา 4 ชนิดเนี่ยมาทดสอบ fraction นะครับเพื่อการพิสูจน์ฤทธิ์ทางเคมีเราก็จะได้2 fraction นะครับที่มีฤทธิ์สูงแบบ 85% ขึ้นไปเราก็เลยคัดเลือก2 fraction มาแยก fraction ต่อเรื่อยๆนะครับจนได้สูตรโครงสร้างทางเคมีของสารบริสุทธิ์2ตัวนะครับก็คือ ferulial กับ xylenol และหลังจากนั้นเราก็นำสารบริสุทธิ์2ตัวนี้ไปทดสอบฤทธิ์อีกทีหนึ่งแล้วก็เราก็ได้สูตรโครงสร้างเราก็พบว่า สารบริสุทธิ์2ตัวนี้ให้ประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อไฟทอปเทอร่าได้น้อยกว่าสารสกัดหยาบและก็ได้น้อยกว่า fraction อีกด้วยจากกลไกการเข้าทำลายของเชื้อไฟทอปเทอร่าในทุเรียนผมก็ว่าการศึกษาของเราเป็นการศึกษาครั้งแรกในโลกนะครับที่มีรายงานว่าเชื้อไฟทอปเทอร่าเนี่ยเข้าไปทำลายทุเรียนยังไงซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีบาง paper ที่พยายามทำออกมาโดยการใช้โมเดลนะแต่ของเราได้เห็นจริงๆว่ามันมีวิธีการเข้าไปยังไงเริ่มจากมันเคลือบที่ผิวก่อนแล้วก็ค่อยแทงสปอร์เข้าไปข้างในแล้วค่อยไปตั้งถิ่นฐานข้างในนะครับแล้วก็สร้างสปอร์สร้างอะไรของเขาต่อไปที่ภายในเนื้อเยื่อและสปอร์เหล่านี้ก็ขยายแพร่ต่อไปทีนี้เป้าหมายในของงานวิจัยครั้งนี้จริงๆคือเราอยากให้เกษตรกรสวนทุเรียนแต่เราพบปัญหาว่าวัตถุดิบที่มีประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อไฟทอปทุเรียนเนี่ยไฟทอปธอร่าในทุเรียนเนี่ยเป็นพืชป่าที่มีวัตถุดิบค่อนข้างน้อยแล้วถ้าเราจะส่งเสริมให้เขาใช้โดยการเก็บมาจากป่า มันก็ไม่น่าจะเพียงพอนะฮะและในขณะเดียวกันถ้าเราจะสังเคราะห์สาร2ตัวนั้นนะปรากฏว่าสาร2ตัวนั้นก็ให้ประสิทธิภาพน้อยกว่าสารสกัดหยาบหรือว่าส่วนสกัดด้วยซ้ำก็เลยคิดว่าน่าจะต้องแนะนำให้ใช้ในรูปของ crude ในรูปแบบของการทาแล้วก็มุ่งไปที่เชื้อที่ดื้อต่อเมตาเล็กซิลรวมทั้งการเป็น ยาทางเลือกสลับกับเหมือนว่าใช้สัก 4-5 ปีใช้สารเคมีมาสัก 4-5 ปีแล้วก็เปลี่ยนมาใช้เบรกการทนเบรกการดื้อยาของเชื้อนอกจากนี้ก็อาจพวกกลุ่มเกษตรกรที่ทำทุเรียนอินทรีย์ครับก็อาจจะเป็นมุ่งประเด็นได้อุปสรรคหลักก็คงยังเป็นเรื่องของปริมาณวัตถุดิบที่ยังไม่เพียงพอซึ่งตอนแรกเราคิดว่าถ้าเราได้สารบริสุทธิ์เราก็จะสังเคราะห์สารบริสุทธิ์ขึ้นมาปรากฏว่าสารบริสุทธิ์มีประสิทธิภาพน้อยกว่าสารสกัดหยาบก็ส่วนผลกระทบที่ได้นะบอกว่าก็ยังไม่มีการนำไปใช้โดยตรงเพราะว่าเราเพิ่งโครงการวิจัยเพิ่งได้รับเริ่มทำการทดลองปี 2564 แล้วก็ติดโควิดก็เลยยังไม่ได้มีการเปิดเผยและก็อย่างนึงยังไม่ได้ตีพิมพ์ผลงานส่วนการนำไปใช้ก็คืออย่างที่บอกอยากจะแนะนำให้ทางด้านผู้ผลิตทุเรียนออร์แกนิกนะครับหรือการใช้การเบรกการดื้อยาแล้วก็อาจจะต้องมีการส่งเสริมให้มีการปลูกพืชชนิดนี้ก่อนพืชที่มีศักยภาพส่วนใหญ่แล้วจะพบทางด้านตั้งแต่ภาคเหนือภาคตะวันตกแล้วก็ภาคใต้หรือจะพูดง่ายๆก็คือชายแดนอำเภอที่ติดพวกจังหวัดที่มีชายแดนติดกับฝั่งพม่าก็จะมีฤทธิ์หลายๆตัวที่น่าสนใจแต่ที่แน่ๆคือเราพบแล้วว่ามี6ชนิดสมุนไพรที่มีฤทธิ์นะครับ